สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่อง Yuclip ทุกท่าน ขอเปิดแมสก่อนนะครับ วันนี้อยากจะชวนท่านผู้ชม มาฟังเรื่อง การหลอกเด็กต้องมีเทคนิค ซึ่งบางคนก็ทำเป็น บางคนก็ทำไม่เป็น หรือบางคนก็ ไม่คิดที่จะทำด้วยซ้ำต้องสมมุติตัวเองให้เข้าไปอยู่ในโลก ของเด็กก่อน จะเกิดจินตนาการขึ้นมาได้ว่า ควรจะใช้เทคนิค การสร้างโลกสมมุติขึ้นมา เพื่อให้เด็กเกิดความสนใจ คราวนี้เราจะมาทดลองเข้าสู่โลกของเด็ก ที่พ่อแม่ต้องการให้ลูก ระบายสีลงบนกระเป๋าผ้า เนี่ย ด้วยวิธีที่แตกต่างกัน สองวิธี ในการพูดคุยกับเด็ก หรือถ้าจะเรียกว่าการหลอกเด็กนะ มันให้ผลแตกต่างกันยังไง เชิญเชิญเชิญ น้องยูรินะ นี่คือน้องยูรินะจ๊ะ วันนี้จะให้น้องยูริวาดรูปนี้
ค่ะ
นะ น้องยูริ คุณครูให้การบ้านมา ให้น้องยูริวาดรูปลงบนกระเป๋าใบนี้ นะ ยูริวาด เพื่อจะนำทำการบ้านไปส่งคุณครู โอเคไหม
A few moments later.
นี่คือภาพ ที่วาด หลังจาก ใช้เวลา ไม่นานเท่าไหร่ ได้รูปนี้ออกมา โลกที่สอง น้องยูริ
ค่ะ
น้องยูริรู้จักโดเรมอนไหมคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักใช่ไหม ยูริเคยเห็นตัวเรมอนไหนลองพูดที่ตัวโดเรมอนมันเป็นตัวยังไงบ้าง
มันเป็นตัวที่ถ้าล้วงในกระเป๋าของโดเรมอน ถ้าอยากได้ของอะไรก็จะเอาขึ้นมาได้ที่โดเรมอนอยากได้
ใช่ใช่โดเรมอนมีกระเป๋าใบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และทีนี้โดเรมอนอยากได้อะไรก็จะล้วงเข้าไปในกระเป๋า นี่คือกระเป๋าโดเรมอน น้องยูริจะต้องวาดรูประบายสี ให้โดเรมอนเนี่ย ชอบกระเป๋าใบนี้
ค่ะ
น้องยูริวาดคิดว่าจะระบายสียังไงก็ระบายไปเลย
A few moments later.
อันนี้คือกระเป๋าอะไร
กระเป๋าโดเรมอนค่ะ
เหรอ และทำไมถึงจะรู้ว่านี่เป็นกระเป๋าโดเรมอนล่ะ
เพราะว่าอันนี้มันอ่านว่าโดเรมอนค่ะ
เหรออ๋อนี่ไงนี่คือกระเป๋าทำการบ้านส่งครูส่งคุณครู อันนี้คือกระเป๋าที่เกิดจากจินตนาการว่า นี่เป็นกระเป๋าโดเรมอน แล้วน้องยูริรู้ไหมว่าถ้าเป็นกระเป๋าของโดเรมอนแล้ว มันจะสามารถทำอะไรได้บ้าง
ล้วงเข้าไปแล้ว เอาของขึ้นมาได้
เหรอ
ค่ะ
อ้าว ลองพิสูจน์ดูซิว่า มันจะเป็นกระเป๋าโดเรมอนหรือยังเนี่ย สวยขนาดเนี้ยมันจะเป็นกระเป๋าโดเรมอนหรือยัง ดูสิว่าถ้าล้วงเข้าไปแล้วมันมีสิ่งที่น้องยูริ ตั้งใจไว้ก็จะกลายเป็นกระเป๋าโดเรมอน แต่ถ้ามันไม่มีอะไรก็แสดงว่ามันยังไม่ใช่ อ้าว หนึ่ง สอง สามหลับตา โอ้ล้วงเข้าไปแล้วล้วงเข้าไปแล้วมีอะไร เอ๊ โอ้โห ทุกอย่างเกิดจากจินตนาการของเด็ก ที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นอย่าทำลาย ความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก ด้วยการห้าม โลกของเด็ก เป็นโลกแห่งจินตนาการที่กว้างใหญ่ไพศาล บางครั้งผู้ใหญ่อย่างเราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้